ค่ะ วันนี้ครูตาจะมาอธิบายขั้นตอนการประดิษฐ์ป๊อบอัพเป็นรูปเมืองกรุงเทพแบบนี้นะคะ อุปกรณ์เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ คนละสามแผ่น สีเทียนหรือว่าสีไม้ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็กาว ขั้นตอนแรกในการประดิษฐ์ เตรียมกระดาษ เอ สี่ สามแผ่นนะคะ แผ่นแรก ให้เด็กๆพับค่ะ พับครึ่งพับครึ่งนะคะ แล้วก็พับอีกรอบ ให้ฝั่งที่เปิดได้จะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตัด ตัดประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็กางออกค่ะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดลงมาค่ะ กดให้เป็นรอย ต่อไปกางออกค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ ให้เด็กๆดันที่เราตัดเมื่อสักครู่นะคะ มาข้างหน้า แล้วก็ตั้งแบบนี้ กดตรงรอยนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปให้เด็กๆทากาวค่ะ ทากาวข้างหลังนะคะ ตรงที่เราตัดไม่ต้องทากาวค่ะ เราจะทากาวทั่วแผ่นเลยนะคะ เว้นตรงกลางไม่ต้องทากาว เตรียมกระดาษ เอ สี่ แผ่นที่สอง กระดาษ เอ สี่ แผ่นที่สองเลยนะคะ นำที่เราทากาวเมื่อสักครู่มาประกบกัน ให้ตรงนะคะ ให้ขนาดเท่ากันเลย พับเลยค่ะ พับเสร็จแล้วเราจะสังเกตตรงกลางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆพับครึ่ง ให้เป็นรอยนะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เปิดออกค่ะ เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปกระดาษ เอ สี่ แผ่นที่สาม ให้เด็กๆวาดรูปค่ะ เด็กๆวาดรูป เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆวาดตามครูตาเลยก็ได้หรือว่าจะตามจินตนาการก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะมาวาดเป็นตัวอาคารสูงๆ เป็นเมืองกรุงเทพแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราวาดเป็นก้อนเมฆก่อนนะคะ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็อาคารเป็นตึกสูงๆ แล้วก็ทำเป็นช่อง หน้าต่างแบบนี้นะคะ หรือว่าต้นไม้อีกต้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ต่อไประบายสีเลยค่ะ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า ต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ ลำต้น เสร็จแล้ว พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆตัดเลยค่ะ ตัดตามรอยเลย ที่ครูตาให้ทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในป๊อปอัพนะคะ เราทากาวจะไม่แห้งอีกนะคะ ก็เวลาเราจะวาดรูปก็จะยากนะคะ ครูตาเลย ให้เด็กๆวาดอีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็ ระบายสีตัดแล้วก็ไปติดนะคะ อ่า ให้ได้เป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือเราก็ตัดเลยค่ะ ที่เหลือเราก็ตัด ที่เราวาดรูปเมื่อสักครู่นะคะ ตัดตามรอยเลย ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาติดลงป๊อปอัพนะคะ อันดับแรกเลยเราจะติดเป็น เป็นตัวอาคาร ทากาวเสร็จแล้วก็นำมาติด แล้วก็ต้นไม้เด็กๆอยากติดบริเวณไหนก็ติดได้เลยนะคะ ลิตาอยากติดข้างหลัง ก็สุดท้าย ท้ายเป็นท้องฟ้า ส่วนบริเวณข้างล่างนะคะ ถ้าของใครแห้งแล้วเด็กๆก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทำเป็นหญ้าดอกไม้ ตกแต่งตามจินตนาการเลย ป๊อปอัพก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ